เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ซี musuem ดอท ซี เอ กลุ่มคนอนุรักษ์เทคโนโลยีในแคนาดาร่วมกันเก็บชิ้นส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เก่าๆ และก็นำมาทำเป็นแกลเลอรี่เอาไว้ให้เข้าไปเยี่ยมชม แต่ว่าส่วนหนึ่งก็นำเอาภาพมาเปิดแสดงในอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันนะครับ ลองย้อนกลับไปดูในศตวรรษที่ เจ็ดสิบ หรือว่า แปดสิบ กว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีความฝันที่จะเก็บรวบรวมคอมพิวเตอร์เอาไว้ที่เดียวและจนถึงตอนนี้เขามีคอมพิวเตอร์ที่ตั้งโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์มากถึง หกร้อย เครื่อง คลิกที่ Our Computer ก็จะเห็นรายชื่อคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ลองเลือกดูสักรุ่นนะครับ มี Apple ทู คอมพิวเตอร์ที่เคยได้รับความนิยมสูงสุดในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา Atari หรือ ไอ บี เอ็ม รวมไปถึง Xerox ก็เคยมีคอมพิวเตอร์กับเขาบ้างเหมือนกัน คลิกที่ไทม์ไลน์จะเห็นกราฟที่แสดงเวลาเดือนปีที่คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องถูกผลิตขึ้น ใช้เมาส์หรือว่าแป้นคีย์บอร์ดเลื่อนเวลาย้อนหลังหรือเดินหน้าก็ได้ คลิกที่ชื่อคอมพิวเตอร์เพื่อทราบเวลาที่คอมพิวเตอร์ตัวนั้นถูกเปิดตัวสู่สาธารณชนเป็นครั้งแรก มากันที่อีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่ archive ดอท โอ อาร์ จี ที่นี่สามารถนำเราย้อนกลับไปในอดีตได้โดยการป้อนชื่อเว็บไซต์ที่ต้องการลงไปคลิกปุ่ม Take Me Back ก็จะเห็นว่าระบบมีการเก็บข้อมูลของเว็บไซต์สำคัญเอาไว้เยอะมาก สามารถคลิกเข้าไปดูได้ว่าเว็บไซต์ชื่อดังในตอนนี้ในอดีตนั้นเคยดีไซน์หน้าเว็บไซต์เอาไว้แบบไหนมาบ้าง ที่นี่นั้นไม่ได้เก็บรวบรวมแค่เว็บไซต์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะคลิกดูรูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว อัลบั้มเพลงเก่าๆ หรือว่าจะเป็นหนังสือเก่าๆได้อีกด้วย บางเรื่องนั้นหาไม่ได้ที่ไหน ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านกันได้ หน่วยงานนี้เป็นองค์กรอิสระที่ชื่อว่า Internet Archive ตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือประมาณ สิบสี่ ปีที่แล้ว สนใจลองคลิกเข้าไปดูกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท archive ดอท โอ อาร์ จี ครับ